ไหนทำไงทำไงทำไง
ลูกรัก
ไหนทำไงกันทำไง
อุ้ย หยิกหยิกหยิก ลูกรัก
เต้นนะฮะ
ลูกคนเล็ก
ไหนกันหันมาดิ
ลูกคนใหญ่หรือคนโตหรือคนกลางคนเล็ก
กันหันหน้ามาดิ
เดี๋ยว
เด็กอ้วน เขาเต้นเพลงอยู่นะ
ทานจักรแล้เหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ปู่ทำไงปู่ทำไง
รถ เน้นเน้น ไหนยิ้มดิไหนยิ้มไง มาแล้วค่ะเอ้ย ไหนเต้นเร็ว
เสื้อเธอมันมาอยู่ตรงนี้นะ
ไปไปเต้นเร็ว
ไม่ใส่
Bus go truck and John
ขี้เกียจแขวน
Oh the shy
โอ้ย ไหนให้อย่าลื้อดิ
เอ้ยอย่ายิง
จะลื้อทำไมเนี่ย
อย่ายิงเฉยเลย
ทำดีๆจะมาลื้อกูอีกอ่า
มา เอาเต้นดิเต้นดิเต้นดิ เต้นโชว์เต้นโชว์
แต่เลี้ยงนี่กัดโคตรง่าย
เต้นโชว์หนิงไป เอาเต้นโชว์หนิงไป หันหน้ามาด้วยนะ หันหน้ามา
ไอเอลยังไม่ถึงขนาดนี้ไอ้นี่โอ้โหเกี่ยวกับปลาหลอด
เด็กน้อย
เหมือนมีอากาศเย็น
มันเด็กน้อยมากอะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆหนอก็แค่นี้พอนะ
โทรศัพท์เธอไม่เต็มแล้วนะ
ไม่รู้
เป็นชั่วโมงแล้วนะ
กินน้องอีกแล้วเหรอ
ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบาย